ท่ามกลางเรื่องราวที่เรียกว่ากำลังจะคลี่คลายได้ด้วยดีทางผู้ใหญ่ของบริษัทโบ๊ทพัฒนาจำกัดก็เรียกว่าได้มีเรื่องดีๆมาฝากให้เราได้เรียกว่าติดตามกันด้วยอ่ะไปชม
ครับ ครับ อืม เป็นโครงการหนึ่งที่ดีมากเลยนะครับสำหรับใครที่มีธุรกิจกิจการลักษณะเป็น
ค่ะ
เอส เอ็ม อี นะครับโครงการแบบนี้มีแนวโน้มว่าเราเนี่ยสามารถจะรวมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปติดตามกันก่อนครับ
โครงการสวนผักปันสุขเนี่ยเราเริ่มต้นจาก เอ่อเราซาบซึ้งใน ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ แล้วก็ เนื่องจากวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยครับที่มาภูเก็ตทำให้ภูเก็ตเกิดการล็อกดาวน์เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงแรกๆสถานการณ์ของภูเก็ตและจังหวัดอื่นๆก็จะคล้ายๆกันก็จะมีการ ตื่นเต้นแตกตื่นในการตุนอาหารนะครับเราก็เห็นถึงความเดือดร้อน ของเอ่อพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็รวมถึงลูกบ้านเราที่เริ่มเข้ามาอยู่อาศัยในโครงการของเราแล้วด้วยนะครับคราวนี้เราจะช่วยเหลือภูเก็ตและช่วยเหลือประเทศชาติยังไงเราก็คิดว่าเราควรจะลดการความหนาแน่นของการที่ไปช้อปปิ้งที่ห้างร้านตลาดหรือที่ที่มีคนเยอะๆในช่วงแรกนะครับ แล้วก็อีกอีกอีกที่สำคัญก็คือว่ามันมีการ work from home แล้วก็มีการ พักงานนะครับ leave without pay หรือว่าพักงานแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เงินเดือนนะครับก็เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำยังไงถึงจะแบบว่าลดค่าใช้จ่ายของ ลูกบ้านเราด้วยนะครับเราก็เลยคิดถึงโครงการสวนผักปันสุขนะครับเพื่อ ให้มีความพอเพียงในระดับหนึ่งนะครับที่เกิดอยู่ในหมู่บ้านของเรานะครับเราก็คิดว่าเราก็เลยจะเริ่มปลูกผักสวนครัวนะครับผักที่รับประทานได้ ในโครงการนะครับเพื่อ เพื่อให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถเก็บไปรับประทานได้แล้วก็ลดการออกไปนอกบ้านได้นะครับ
เอาละ
นั่นคือเสียงของ
ค่ะ
ซี อี โอ บริษัทบริษัทโบ๊ทพัฒนาจำกัดนะครับคุณพานุพงศ์กฤษจนรัตน์นั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าเป็นโครงการดีและโครงการสวนผักปันสุข
ค่ะ ชื่อดีนะชื่อน่ารัก
ชื่อดีนะครับ
ก็จะมีการเรียกว่าปลูกผักสวนครัวต่างๆบลี่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพวกโหระพาเอ้ยหมัก
อืม
กรงหมักรูดผักหวานมันก็คือเรียกว่าสามารถที่จะให้ลูกบ้านให้ชาวบ้านไปเก็บไปกินไปทานแล้วก็มาทำรวมกันได้นะ
ครับ
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีๆที่เกิดขึ้น
ทั้งนี้แล้วนะครับในใครที่อยู่ในระบบของการประกอบกิจการธุรกิจกิจการที่เป็นลักษณะของ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี นะครับก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการเปิดโอกาสให้เราเนี่ยสามารถที่จะส่งคลิปวิดีโอนะครับแบบสั้นๆไม่ต่ำกว่าสองนาทีและก็ไม่เกินห้านาทีนะครับไปยังบริษัทบริษัทโบ๊ทพัฒนาในช่องทางของการ
ค่ะ
inbox นะครับตรงนี้เนี่ยมีการชิงเงินรางวัลสูงสุดถึง
ค่ะ
ห้าหมื่น บาทกันด้วยนะเป็นการเปิดโอกาสให้กับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ได้รวมพัฒนาธุรกิจไปด้วยนะครับโครงการดีๆแบบนี้นะครับเมื่อคุณผลิต
ค่ะ
วิดีโอเรียบร้อยแล้วเน้นย้ำว่าความยาวไม่ต่ำกว่าสองนาทีและก็ไม่เกินห้านาทีนะครับส่งไปทาง
ค่ะ
inbox ของ เฟซบุ๊กบริษัทโบ๊ทพัฒนานะครับ
ค่ะ
วันนี้เริ่มส่งได้แล้วไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้า
ใช่
มิถุนายนนี้นะครับถือได้ว่า
โดยเฉพาะเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นเรื่องของการทำธุรกิจที่เชื่อมโยงกันกับจังหวัดภูเก็ตของเราหรือว่าธุรกิจที่เรียกว่ามีประโยชน์ต่อสาธารณชนต่อชุมชน
อืม ครับ
อันนี้จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ
อ่า
สำหรับเรื่องซ่องเรื่องที่โบสถ์ภาษาได้จากการแถลงข่าวเกิดขึ้นเมื่อวานก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่เรียกว่าหลังจากที่เขาเนี่ยก็มองอยู่เนาะว่าสถานการณ์ของโควิด
ครับ เออ
สิบเก้า ค่อนข้างจะสร้างความลำบากให้กับพี่น้องประชาชน
อืม
ค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวกันเลยจัดโครงการของส่วนพักปันสุขอ่ะหนึ่งส่วนใครที่เรียกว่าอยู่ในพื้นที่อาจจะไปใช้บริการในการเอาวันนี้อยากจะเก่งเลี้ยงอ่ะใส่ผักหว่านก็ไปเก็บผักหว่านได้แล้วก็หรือไม่อาจจะมีคนทำมาแล้วก็มาตั้งเจกนะเหมือนตู้ปันสุขตัวต่อไปนะ
ครับ อืม เออ อืม ครับ
อ่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งสำหรับเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ตัวไปที่เรียกว่ายังขาดเงินทุนแต่มีไอเดียที่บรรเจิดมีความคิดที่เรียกว่าอุ๊บปรุงปราณมากอยากจะเรียกว่านำเสนอต่อทางบริษัทโบ๊ทก็เรียกว่าติดต่อสอบถามได้นะโดยเฉพาะในเรื่องราวของการทำคลิปสั้นๆทีเดียวนี้ใครก็ทำได้แล้วก็ทำง่ายด้วยเป็นการนำเสนอธุรกิจของตัวเองโดยเฉพาะถ้าธุรกิจนั้นมีความสำคัญต่อพื้นที่จังหวัดภูเก็ตต่อชุมชนแล้วแล้วก็จะได้รับพิจารณาเป็นพิเศษเงินรางวัลสูงสุดถึง
อ่า อืม ครับ อ่า ครับผม เออ
ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียว
ใช่แล้วครับแล้วก็มีเงื่อนไขแบบนิดเดียวนะครับว่าต้องเป็นแผนธุรกิจที่มีความเป็นไปได้นะครับสามารถที่จะนำแผนธุรกิจเนี้ยไปดำเนินงานได้จริงแล้วก็เป็นบุคคลธรรมดาก็ได้เมื่อที่สาวไพ่มีธุรกิจนะครับอยากจะนำเสนอส่งเข้าไปนะครับก็สามารถที่จะทำได้หรือว่าเป็นบริษัทห้างร้านต่างๆที่เป็นห้างหุ้นส่วนต่างๆก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
และเน้นย้ำว่าต้องเป็นธุรกิจกิจกรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะครับ
อืม
ก็เป็นหนึ่งส่วนที่สามารถจะช่วยประคับประคองในช่วงวิกฤตตรงนี้ได้นะครับ
ค่ะก็ต้องก็ขอบคุณ
เน้นย้ำว่าเงินทุน ห้าหมื่นบาท
อ่าห้าหมื่นบาทต้องขอขอบคุณไปทางบริษัทบดพัฒนาจำกัดด้วยนะที่เรียกว่าขึ้นอะไรดีที่สู่สังคมเราในช่วงของโควิด
โอ้ ครับ
สิบเก้า ช่วงนี้